้ฉันไมาเลยหรอกฉันมีัวไลวฉันไม่กลัวหรอกไม่กลัวด้วยเชิญค่ะเข้าได้ไหมพี่แบงค์โอ้ยเช้าอยู่ไลฟ์ไลฟ์แต่ยังไม่มีคนมาดูโอคนมาดูน้อยอยู่ขอนนะ นี่นะคะสวัสดีค่ะหัวฟูเชีรยพาไปเที่ยวหอคำไลฟ์ไลฟ์เส่แว่นสวัสดีค่ะมีคนบอกว่าหนูว่ามันเช้าไปอะไรหรอพามาเที่ยวหอคำนะคะทุกคนเดี๋ยวโชว์เฮ้มันต้องกลับ กถอดแว่นแล้วมองไม่ค่อยเห็นนี่อยู่หอคำค่ะไปหอคำก็เถอะกินข้าวแล้วค่ะอยู่กองถ่ายแล้วด้วยเดี๋ยวจะพาเที่ยวชมบรรยากาศนี่ค่ะ ทุกคนมาเที่ยวหอคำแต่เช้าเลยบรรยากาศตอนเช้านะคะเฉพาะตอนเชา้าแต่ว่าถ้าตอนเริ่มสายเนี่ยบรรยากาศจะไม่ดีละเพราะว่าจะร้อนมากที่เนี่ยแดดน่กกากลัวมากวันนี้อากาศเย็นเย็นค่ะยังเช้าอยู่อากาศก็เลยยังเย็นเย็นออยลืมตามไม่ขึ้นอะไม่ได้ลืมหมวกค่ะเพราะว่าเตรียมตัวแต่งหน้าทำงานแล้วใส่แว่นก่อนหม <c oughs> นะคะวันนี้วันนี้ก็ถ่ายเยอะอยู่ค่ะก็มอร์นิ่งค่ะทุกคนดูป้าแว่นไปก่อนนะเป้าแว่นยังไม่ได้โบกหน้าสภาพหน้าก็เลยซิดแบบนี้ <laughs> ยังไม่ตื่นดีเลยห่วงแล้วก็ นี่บรรยากาศ่บรรยากาศ้องหายนี่หอคำแล้วก็ในส่วนดอกของพวกเรานะคะ้แดดเริ่มมา ลืมตาไม่ขึ้นสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้มาแต่เช้าวันนี้มาไลฟ์แต่เช้านะคะตื่นกันหรือยังถ่ายกี่ฉากหรอคะประมาณหกเจ็ดซีนมั้คะตายังบวมเลยมอร์นิ่งค่ะ บรรยากาศที่หอคำของพวกเราทุกคนน่าสดมากสดมากอาจจะจำไม่ได้นะคะเพราะว่าสดเกินไปนะคะเป็นซิมอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ <c oughs> กลับวันนี้ค่ะถ่ายเสร็จก็กลับเลยดู <c oughs> <c oughs> เชา้าขอบคุณค่ะไปห้องแต่งตัวดีกว่า,ส,าคคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเ <c oughs> ช้าก็ยังมีคนมาดูนะมีนะมีอยู่ค่ะ ห้องแต่งตัวละออากาศเป็นยังไงบ้างตอนนี้เย็นๆอยู่ค่ะแต่ว่าตอนสายๆก็น่าจะร้อนเหมือนเดิมแหละเพราะว่าตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะก็อากาศก็อากาศดี <c oughs> อากาศดีอยู่โอ้ยเราล่าไหนในของไขรเนี่ย พี่คะขอน้ำขวดใหม่ให้หน่อยค่ะอันนี้ไม่รู้ว่าไหนมันของใครแล้วอะ่ะเข้าย้ายขวดน้ำขอบคุณนะคะทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้นะคะเราก็ถ่ายที่ล้านนะคะแล้วก็หอคำค่ะ mm hmm. ขอบคุณค่ะ thank you ต mm ื hmm. ่ไมไปทำงานกันหรือเปล่า mm hmm. กินข้าวกันหรือยังคะโอ้ย่วง โอคค่ะอุ๊ยนะ้ำพกขอบคุณนะคะฮ o g โหลไงด n มอร e นเอเวร ค่ะ <c oughs> ได้ค่ะจะพยายามไลฟ์บ่อยๆนะคะออกมาข้างนอกต่อเพราะยังไม่ถึงคิวแต่งหน้าว่างมาก What are you doing นะคะก็ก็อยู่กองถ่ายค่ะ เตรียมถ่ายละครน,นะคะแล้วก็รอแต่งหน้าค่ะออกไปอยู่ข้างนอกก่อนชมบรรยากาศสวยๆของหอคากันไป จะพยายามไาไ์ใน Facebook ให้บ่อยขึ้นนะคะจะได้ดูย้อนหลังได้แต่บางทีมันลืมตัวอ่มันกด IG มันกดง่ายกว่าค่ะอ๋อเพิ่มพานางค่ะขอบคุณนะคะท <c oughs> ้องฟ้าวันนี้ ตอนอยังที่ไม่มีแดดบรรยากาศที่นี่ดีมากนะคะสวยมากไปหอคำกระทะทุกคน ยังเช้าอยู่นะคะยังเบอรออยู่ก็เลยไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดีค่ามาเดินเที่ยวมาเดินเที่ยวเดินออกกำลังกาย มาข้างบนโอ๊ยไม่ขึ้นดีกว่าแดดร้อนดูแค่น,นี้พอ ดูวูววววิวิรบตึงมวยสูงหนักมากไหมหนักค่ะยิ่งถ่ายคิวแรกๆนะคะหนักมากแล้วก็ปวดปวดแบบตัง้งแต่บ่าเยีนคอเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้มันก็ชินแล้วเนาะเพราะว่าถ่ายหลายคิวแล้วใช่ค่ะณบรรยากาศตรงนี้นะคะก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ใครอยากมาเที่ยวตามร้อน,นะคะ่ะ มาเที่ยวได้ค่ะเพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ,ะต้องบอกใช่ไหมว่าคือที่ไหนเพื่อส่วนโลกค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะคะมาเที่ยวได้นะคะแนะนําว่าถ้ามาเที่ยวควรมาเทียเท่ยวเช้าๆเพราะว่าตอนสายเนี่ยร้อนมากร้อนแบบไหม้อะไหม้เลยอ่ะ นอนหลับไหมนอนหลับค่ะหลับสบายไม่อยากจะตื่นเลยค่ะเจ้านางในนุ้มมออกตอนไหนก็ถ้าไม่ไม่ตอนสิบก็ตอนสิบเอมั้งคะน่าจะประมาณนั้นเจ้านางว่าเจ้านางจะขอตัวไปโบกหน้าต่อ เพราะตอนนี้เจ้านางน่าสดมากนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มาไม่ทันนะคะเพราะว่ามันตื่นเช้ามากนะคะก็ดูย้อนหลังเอานะคะแล้วก็ไม่ต้องตกใจหน้านะคะเพราะว่าตอนนี้เช้าอยู่แล้วก็น่าสดมากจริงๆแล้วก็ตาบวมด้วยเพราะว่าตื่น,นตั้งแต่ตีห้าไปแล้วนะคะทุกคน นักแสดงคนอื่นก็บางคนก็แต่งหน้าอยู่ค่ะส่วนบางคนก็ยังไม่ได้มาที่กองนะคะเพราะว่านัดเวลาไม่เท่ากันตอนนี้ก็เลยมีนักแสดงแค่ไม่กี่คน,นะคะ่ะลงมาได้ก่อนเดี๋ยวลงมฮัลมอร์นิ่งค่ะพี่จอร์ ไปแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูย้อนหลังเอานะคะไปแต่งหน้าแล้วทุกคนบ๊ายบาย